Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
ความ ขอบคุณครับพี่ยุทธครับหรือว่าเยอะพอสมควรนะแฟนซีโอ้โห bye bye เดี๋ยวมารับรางวัลด้วยแฟนซี
โอ้โหรองเท้า
เดี๋ยวต้องแบกกินของกินข้างล่างดิ
อยู่นี่
โอเคสวัสดีครับ
สวยมากข้างหลังอ่ะ ไม่ต้องหันหน้ามานะ
ไม่ให้
เดี่ยวหรืออะไรอันนี้มันเห็น
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวยเนอะ
ติ้งนองเรามากันอีกแล้วครับสามตัวจี๊ดวันนี้เรามาท่าเรือนะครับในน้ำในน้ำในคอนเซปต์ของแจ็คสไปโร่โจรสลัดสาวสวย ที่โดนเขาปล้นนะฮะไม่เคยด้วยปล้นไก่เลยไปเขาปล้นปืนกูไปหมดเลยจะสู้อะไรเขาไม่ได้เลย
ญี่ปุ่นปล้นไปแล้วค่ะ
ค่ะเขาปล้นปืนปล้นอะไรทุกอย่างของหนูไปหมดแล้วค่ะ
เจ็บตรงไหนไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอเคครับ
โอ้ยนี่คือเจ็บที่เขาบีบใช่ไหม
โอเค โอเคครับ
อันนี้ไม่ต้องนวดนะคะมันจะซึมเลยหายเลยค่ะ
โอเค
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ของเขาดี
ของเขาดีจริงนี่
ไม่ใช่มันโดน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนี้ยาวเลย
เดี๋ยวก่อนเอา
เอาหมวกมานี่แจ็คโอเค
อันนี้กันตะคริวนะคะไม่ต้องนวดมันจะซาบซึมเลยค่ะ
โอเคค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนแล้วพี่ พี่เจี๊ยบซูมไกลพี่เจี๊ยบซูมไกล
นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เย็นสดชื่นค่ะตรงไหนอีกไหมคะ
โอเค
ด้านล่างค่ะ
ขอบคุณครับใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงนะอันนี้
โอ้โหใช้ประโยชน์ได้ดีเลยค่ะดีมากเลยค่ะ ใช้ได้จริงนะคะ
มันสามารถซึมผ่านกางเกงพวกนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องตกขึ้นมา
ใช่ค่ะไม่ต้องเอากางเกงออกนะคะ
ค่ะ
เลย
เอาน้ำครับ เอาเอาน้ำเปล่า เดี๋ยวหัวแตกครับขอบคุณครับ photo photo โอเค
ไปเลย ไปค่ะโอ้
แอม เจ๊ก็สูงสูงหน่อยสูงตรงนี้ก็โอเค โอเคเออ จะล่าสมบัติที่นี่แหละครับจะขโมยกล้องนี่แหละเป็นโจร
ถ่ายมาถ่ายกลับ
ล่าสมบัติ